สวัสดีนักลงทุนที่รัก เว็บไซต์ในการติดต่อ GURU.Markets ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจเรา เราจะมาวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของบริษัทในปัจจุบัน Nouveau Monde Graphite Incorporated Ticker NMG การตรวจสอบนี้ดำเนินการโดยใช้ข้อมูลปัจจุบันณเวลานั้น วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Nouveau Monde Graphite Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Coal Miner มีบริษัท สิบสี่ แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนไม่มากก็น้อย เริ่มจากข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่เป็นปัญหาได้อย่างละเอียด การเข้าถึงตารางด้วยโครงสร้าง ticker นั้นฟรีและเปิดกว้างอย่างแน่นอน ฉันขอให้คุณส่งลิงก์ไปยังปัญหานี้ให้เพื่อนของคุณ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขององค์กร Nouveau Monde Graphite Incorporated ประมาณ ศูนย์จุดสอง พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ยี่สิบสาม พันล้านดอลลาร์ Nouveau Monde Graphite Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดแปดหกแปด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ Nouveau Monde Graphite NMG คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดสองหกสี่ เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นดังนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Nouveau Monde Graphite NMG ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดแปดหกแปด การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ศูนย์จุดสองหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่ามูลค่าตลาดถึงร้อยละ เจ็ดสิบ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามงบดุลขององค์กรในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน ภาระหนี้ของบริษัทมีมูลค่า ศูนย์จุดศูนย์สองหก พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท การประเมินภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทยอมรับได้ ศูนย์คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือ ศูนย์ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ เจ็ดจุดสาม ซึ่งแย่กว่าในหมวดหมู่ย่อยมาก การประเมินอัตราส่วนราคาต่อกำไรของหุ้นโดยเปรียบเทียบกับบริษัทประเภทย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบสี่สิบเจ็ดล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า สิ่งนี้ส่งผลเสียต่อโอกาสของบริษัทอย่างมาก การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตราส่วนมูลค่าบริษัทต่อรายได้เท่ากับศูนย์ ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยอย่างมาก การประเมินราคาตลาดต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ศูนย์ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งถือว่าแย่มากสำหรับราคาของบริษัท การประเมินประมาณการรายได้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดแปด การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรประเภทย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์สอง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และสิ่งนี้สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดขององค์กร Nouveau Monde Graphite NMG ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ การประมาณจำนวนทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน ปริมาณกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ เฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ หก นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงในการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สามสิบสี่ ของบริษัท Nouveau Monde Graphite NMG ในขณะที่อยู่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ ซี สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิค หุ้นในหมวดย่อยมีมูลค่าสูงกว่า Nouveau Monde Graphite NMG เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Nouveau Monde Graphite NMG และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Nouveau Monde Graphite NMG มีพลวัตติดลบ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลลัพธ์เป็นดังนี้ ลบ เจ็ดจุดห้า จาก สิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ลบ ศูนย์จุดสอง คะแนน หากคุณมองให้กว้างมากภายในตลาดโดยรวมของเรา เราเห็นว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ จุด เทียบกับคะแนนลบ เจ็ดจุดห้า คะแนนสำหรับ Nouveau Monde Graphite NMG ไปที่ตารางการสั่งซื้อกันเถอะสำหรับทุกคน ขีด ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด เราต้องเตือนคุณว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เราเผยแพร่คำสั่งซื้อ ticker NMG ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets การตัดสินใจต่อไปนี้เกิดขึ้นกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดคำสั่งซื้อกำไรอยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดสาม ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆครับ ที่รับชมวิดีโอนี้และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU.Markets คุณเป็นผู้ชมที่เจ๋งที่สุดจริงๆ